วิกฤตการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้ส่งผลกระทบไปทั่วโลก ทั้งทางด้านสังคมและเศรษฐกิจ เมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงทุกประเทศต่างเร่งฟื้นตัวอย่างเร่งด่วน สำหรับประเทศไทยที่มีจุดแข็งในด้านการท่องเที่ยว รัฐบาลได้เล็งเห็นถึงกลไกในการฟื้นฟูที่สามารถขับเคลื่อนเศรษฐกิจและกระจายรายได้สู่ชุมชน ดังนั้นรัฐบาลจึงได้ประกาศให้ปีนี้เป็นโฉมหน้าใหม่ในการยกระดับการท่องเที่ยวไทย
ท่องเที่ยวจะมีผลอย่างมากค่ะ ในการทำให้ประเทศของเรามี จี ดี พี ที่สูงขึ้น เพราะฉะนั้นอะไรที่รัฐบาลสนับสนุนได้เราเต็มที่แน่นอนค่ะ
สาม สอง หนึ่ง
Amazing Thailand Grand Tourism and Sport Year สองพันยี่สิบห้า โดยตั้งเป้าหมายรายได้จากการท่องเที่ยวรวมกว่า สาม ล้านล้านบาท พร้อมดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้ามากว่า สามสิบแปด ล้านคน ควบคู่กับการส่งเสริมจำนวนนักท่องเที่ยวชาวไทยเที่ยวไทย สองร้อยแปด ล้านคนครั้ง ถือเป็นเป้าหมายสำคัญที่การท่องเที่ยวและกีฬาจะเป็นเสาหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคม จุดประกายการเดินทาง สร้างรายได้หมุนเวียนสู่ชุมชน ก้าวสู่การเป็น Tourism Hub พร้อมด้วย ห้า กลยุทธ์ เน้นการเชื่อมโยงเมืองหลักสู่เมืองรอง การปรับภาพลักษณ์ยกระดับเป็นเมืองน่าเที่ยว และการกระจายรายได้สู่ชุมชน กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา เดินหน้ายกระดับประสบการณ์ท่องเที่ยวไทย ให้มีคุณภาพยิ่งขึ้น ด้วยการส่งเสริมสินค้าชุมชน พัฒนานวัตกรรมการท่องเที่ยว และเสริมศักยภาพบุคลากร ไม่เพียงเท่านั้น ยังสนับสนุนผู้ประกอบการไทย สู่มาตรฐานระดับสากล ส่งเสริม Man-Made Destinations สร้างแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เพื่อดึงดูดใจนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก เป็นศูนย์กลางการถ่ายทำภาพยนตร์ระดับนานาชาติ ผ่านผลงานชื่อดังอย่างเอเลียน และ The White Lotus ที่มีลิซ่าและลิสามโนบาลร่วมแสดง ต่อยอดสู่การท่องเที่ยวไทย และเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่เพียงขับเคลื่อนเศรษฐกิจผ่านการท่องเที่ยวเท่านั้น แต่ยังมุ่งมั่นในการส่งเสริมการออกกำลังกายและกีฬา เสริมสร้างสุขภาพ ลดภาระสาธารณสุข และปลูกฝังวินัย น้ำใจนักกีฬา สร้างพลเมืองที่มีคุณค่า แข็งแรงทั้งกายและจิตใจ ปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติ ทั้งซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม เอเชียนพาราเกมครั้งที่ สิบสาม และวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะสามารถเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวและมูลค่าทางเศรษฐกิจอีกเป็นจำนวนมาก ซึ่งถือเป็นโอกาสดีที่จะได้แสดงศักยภาพความพร้อมด้านการจัดแข่งขัน และเป็นการประชาสัมพันธ์ให้นานาประเทศรู้จักประเทศไทยมากขึ้น และในช่วงเวลาที่ประเทศไทยกำลังก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางของการท่องเที่ยว และได้เผชิญกับความท้าทายหลายด้าน รัฐบาลจึงเดินหน้ายกระดับมาตรการความปลอดภัย ในการสร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวไทยและต่างชาติจากทั่วโลก กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬามีเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เจ็ดสิบเก้า แห่งทั่วประเทศ คอยช่วยเหลือและแก้ปัญหาให้กับนักท่องเที่ยว ตั้งแต่ออกเดินทางจนกลับประเทศ ประเทศไทยเป็นเพียงประเทศเดียวที่มีเจ้าหน้าที่ช่วยเหลือนักท่องเที่ยว จนได้รับการยอมรับและชื่นชม จากสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษ อเมริกา จีน และแคนาดา จึงมีการมอบเกียรติบัตรไว้แทนคำขอบคุณ นอกจากนี้กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายังให้ความสำคัญกับการยกระดับมาตรฐานด้านความปลอดภัย เพื่อให้ครอบคลุมทุกมิติได้แก่ หนึ่ง มาตรการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยทางถนน โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์บริการให้เช่า รวมถึงรถจักรยานยนต์ขนาดใหญ่ บิ๊กไบค์ สอง มาตรการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยทางทะเล โดยเฉพาะการฝ่าฝืนการแจ้งเตือน และการจัดโปรแกรมทัวร์ให้มีความเหมาะสมกับนักท่องเที่ยว สาม มาตรการเตรียมความพร้อมด้านความปลอดภัยทางน้ำ โดยเฉพาะพาราเซลลิงและเจ็ตสกี สี่ ปรับปรุงและพัฒนาป้ายบอกทางห้องน้ำและสิ่งอำนวยความสะดวกในแหล่งท่องเที่ยว เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว ประเทศไทยพร้อมแล้วที่จะเป็นประตูสู่เอเชีย และจุดหมายปลายทางของนักเดินทางท่องเที่ยวทั่วมุมโลก กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขับเคลื่อนทุกโอกาสด้วยวิสัยทัศน์การเป็นผู้นำด้านการท่องเที่ยวและกีฬา เปิดสัมผัสกับประสบการณ์ล้ำค่าของการท่องเที่ยวและกีฬา สู่การยกระดับเศรษฐกิจของประเทศให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไป